คนเกิดปีขาลเป็นนางยักษ์ขี่เสือ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในปีนี้นะครับ เป็นเสือที่อยู่ในถ้ำชีวิตมักจะลำเค็ญหากินลำบากอัตคัด ขาดแคลนหาความสุขได้ยาก เพราะการครองชีพต้องอดทนมาก ท่านที่เกิดวันจันทร์เป็นเสืออยู่ในกรงชีวิตขาดอิสรภาพถูกบีบบังคับ และไม่ค่อยจะโปร่งใสในความเป็นอยู่ คนที่เกิดวันอังคาร เป็นเสือกินคน ชีวิตมักจะมีแต่การผจญภัยต่อสู้ทำให้มีนิสัยใจคอโหดร้ายทารุณโหดเหี้ยม คนที่เกิดวันพุธ เป็นเสือพระฤาษีจำศีลชีวิตมักจะมีแต่ความสุขกายสบายใจ รักสงบ อบอ้อมอารี คนที่เกิดวันพฤหัส เป็นเสือฤาษีชุบเลี้ยงชีวิตจะมีบุญวาสนามาก มีอำนาจราชศักดิ์ในวงราชการ หรือมีเกียรติยศและความสุข คนที่เกิดวันศุกร์